แล้วตาย
เป็นอะไร
ลองกินปลาปักเป้า
เป็นอะไร
แฮ่ กินไม่ได้
ปลา
ตัวนี้กินไม่ได้ตัวนี้กินไม่ได้กินได้แต่ตัวนี้
พุด
อืม
ไม่ได้
กินได้ปลากระเบนปลาดุก
ดุก
ดูอันนี้
ดุก
โอ้นี่ปลาทูน่าครับ
จุฬา
กินเลยทูน่ากินได้ เอากิน
นี่
นุ่ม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  เออทูน่าทูน่า
ใน
อันนี้ปลาดาว อันนี้ปลาบินได้
งู
ปลาตัวนี้สามารถกินได้นะ
น้ำ ไม่น้ำไม่ได้
ครับ
แม่น้ำบินได้
อู้ ปู
พี่มีของขวัญให้ออกัสด้วยเลย
ขา
What's the weather like? จู จู อ้าวไฟดับ
ไฟ
พูดดู hello ไฟดับ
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 ไฟดับ hello.
ไฟดับ
ไฟดับครับ
ผม
ห่มทำไมอ่ะมันร้อน